นึกถึงความท้าทายสุดขีดที่ผสมผสานระหว่างการต่อสู้กับภูตผีปีศาจและการแข่งขันกับเพื่อนมนุษย์เองนี่คือสิ่งที่เกมใหม่ จาก Tencent กำลังจะนำมาสู่โลกของเรา แต่ใจเย็นก่อนเรื่องราวนี้มี plot twist ที่น่าสนใจและอาจจุดประกายความคิดเห็นที่แตกต่างกันออกไปมากมาย หน้าหลัก https colon slash slash grlan com slash game https colon slash slash grlan com slash game ข่าวเกมออนไลน์ https colon slash slash grlan com slash game slash เก้าสี่ศูนย์ศูนย์ slash start เท่ากับศูนย์ Tencent เปิดตัวเกมหลอนเล่นฟรียิงทั้งผียิงทั้งคน เผยแพร่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สิบสามนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีปรับปรุง สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สิบสามนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีโดย ผู้จัดการออนไลน์ ลองจินตนาการดูสิครับถ้าคุณเป็นส่วนหนึ่งของทีมพิเศษ ที่ต้องบุกเข้าไปในมิติมืดมิดเต็มไปด้วยสิ่งลึกลับ และอันตรายเพื่อแย่งชิงวัตถุโบราณชิ้นสำคัญออกมาให้ได้ นี่แหละคือแก่นของเกม Free to Play ล่าสุด จาก Tencent Game ที่ชื่อว่า Rules of Engagement The Grey State โดยเกมนี้พัฒนาขึ้นโดยทีม Grey State Studio ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของ Tencent Game และได้ประกาศเปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้ว มีกำหนดการเปิดให้บริการภายในปี สองพันยี่สิบหก บนแพลตฟอร์ม Steam และ Epic Games Store สำหรับเครื่อง พี ซี ในเกมคุณจะสวมบทบาทเป็น Strider ซึ่งเป็นหน่วยปฏิบัติการพิเศษ ที่ถูกองค์กรลับว่าจ้างให้บุกเข้าไปใน The Grey State มิติที่ไม่มั่นคง และเต็มไปด้วยเหล่าอสูรกายที่น่ากลัวภารกิจหลักของคุณมีแค่หนึ่งเดียว นั่นคือการแย่งชิง The Vertex วัตถุโบราณอันล้ำค่าที่ซ่อนอยู่ใจกลางแดนนรกนี้แล้ว พยายามเอาชีวิตรอดกลับออกมาด้วยชีวิตและสมบัติที่เหลืออยู่ รูปแบบการเล่นของเกมนี้เป็นแบบ PvPvE ซึ่งหมายถึงการต่อสู้แบบผู้เล่นต่อผู้เล่น PVP และผู้เล่นต่อสิ่งแวดล้อม PV โดยคุณต้องเผชิญหน้ากับสัตว์ประหลาดที่น่ากลัวเหล่านี้ ซึ่งแรงบันดาลใจมาจากภาพยนตร์สื่อบันเทิงต่างๆ และตำนานเก่าแก่ที่เล่าขานกันมาหลายยุคสมัย ในขณะเดียวกันคุณก็ต้องปกป้องสิ่งของที่ได้มาจากทีมคู่แข่งที่อาจแย่งชิงไปจากคุณทุกเมื่อตอนนี้มาถึงส่วนที่หลายคนมักจะมองข้ามไปนั่นคือระบบการตัดสินใจที่แฝงอยู่ในเกม เมื่อเวลาผ่านไปถึงจุดหนึ่ง คุณจะต้องเลือกว่าจะถอนกำลังออกมาจากจุดปลอดภัยพร้อมกับ ของที่ได้มาหรือเสี่ยงชีวิตเดิมพันทุกอย่าง เพื่อรอโจมตีทีมอื่น ที่ลานจอดเฮลิคอปเตอร์สถานที่สำคัญที่ทุกทีมต่างต้องการครอบครอง สำหรับตัวละครในเกมที่ได้ยืนยันแล้วมีทั้งหมด สาม คลาสหลักได้แก่ Sledge หน่วยทหารที่ใช้โล่ป้องกันหนักแน่นและค้อนเหล็กเพื่อทุบทำลายสิ่งกีดขวางเหมาะสำหรับผู้ที่ชอบป้องกันและโจมตีอย่างหนักแน่น Phantom หน่วยสอดแนมที่สามารถล่องหนหายตัวได้ดังใจนึกทำให้เหมาะกับการไล่ล่าและหลบเลี่ยงอย่างเงียบเชียบ Pyro หน่วยผจญเพลิงที่มาพร้อมปืนพ่นไฟเพื่อเผาผลาญทุกอย่างเหมาะสำหรับการสร้างความเสียหายกว้างขวาง ทีมพัฒนาได้สัญญาว่าทุกคลาสเหล่านี้จะสามารถพัฒนาและอัปเกรดได้จากการเล่นเกมปกติเท่านั้น ไม่ต้องซื้อสินค้าใดๆเพิ่มเติม และสินค้าที่ขายในร้านจะเป็นเพียงไอเทมตกแต่งภายนอก cosmetic ที่ไม่ส่งผลต่อการต่อสู้หรือ gameplay จริงๆ เลย ข้อมูลและภาพประกอบจาก g m e s u H T T P S colon slash slash w w w g m e s u com slash สองศูนย์สองห้า slash หนึ่ง ศูนย์ slash free ขีด to ขีด play ขีด horrors ขีด tactical ขีด R P G ขีด shooter ขีด rules ขีด of ขีด engagement ขีด the ขีด grey ขีด state ขีด announce ขีด for ขีด P C ทีมงานผู้จัดการเกมเรียนเชิญผู้อ่านทุกท่าน ร่วมเป็นแฟนเพจ Manager Game H T T P S colon slash slash w w w facebook com slash manager game ทาง Facebook เพื่อเพิ่มช่องทางการรับรู้ข่าวสารวงการเกมครับ แต่ไหนๆก็มาแล้วมาคิดดูเรื่องที่อาจทำให้หลายคนถกเถียงกันเถอะ เกมแนวนี้ที่ผสมผสานความน่ากลัวของภูตผีกับการยิงปืน ระหว่างผู้เล่นอาจทำให้บางคนกังวลเรื่องผลกระทบทางจิตใจ โดยเฉพาะหากเด็กหรือผู้ที่มีปัญหาทางสุขภาพจิตเล่นมากเกินไปแต่ในอีกมุมหนึ่งมัน ก็เป็นการผจญภัยที่ท้าทาย และสนุกสนานสำหรับใครที่ชอบความตื่นเต้นแบบนี้คุณคิดอย่างไรกับเกมที่ผสมความโหดร้ายกับความบันเทิง มันเป็นแค่เกมหรืออาจส่งผลกระทบจริงๆ ต่อสังคม แชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์กันเถอะครับ